เงินล้านแรกจากหุ้นรถไฟฟ้าตัวนั้นที่กำลังจะล้มละลาย ประสบการณ์ลงทุนหุ้นพลิกชีวิตของผม หุ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน หุ้นตัวนี้ผมซื้อสมัยยังไม่รวมกับหุ้นทางด่วน ตอนนั้นราคาหุ้นอยู่ที่ 0.5 บาทต่อหุ้น ในเวลานั้นมีแต่คนบอกว่ากิจการนี้จะล้มละลายในไม่ช้า แต่ผมกลับเห็นโอกาสที่คนมองไม่เห็น ผมคิดว่ายังไงรถไฟฟ้าใต้ดินก็จะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในอนาคต และแล้วผมก็เริ่มสะสมหุ้น มาจนถึงวันที่หุ้นพลิกฟื้น โดยรวมกิจการกับทางด่วนกรุงเทพทำให้กระแสเงินสดดีมาก กลับมามีเครดิตอีกครั้ง และแน่นอนว่าทำกำไรให้ผมอย่างงดงามอีกตัว มีบางการตัดสินใจในชีวิตที่ทำให้เรากลับมามองย้อนหลัง แล้วหัวใจเต้นแรงเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานสำหรับผม หนึ่งในนั้นคือการลงทุนหุ้นตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง ที่ใครๆต่างก็มองว่ากำลังจะดับสูญไปจากตลาด ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเติบโต ไม่มีใครคิดว่ามันจะกลับมา แต่ผมกลับเลือกที่จะเชื่อในสิ่งตรงกันข้าม เชื่อในความเป็นไปได้ที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น และมันได้กลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล หุ้นตัวนั้นคือหุ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ย้อนกลับไปในเวลานั้นราคาหุ้นมันตกต่ำเหลือเพียง 0.5 บาทต่อหุ้น ตัวเลขเล็กๆ ที่สะท้อนถึงความสิ้นหวังของผู้คนมากกว่ามูลค่าที่แท้จริงของกิจการ นักวิเคราะห์รายใหญ่ต่างบอกว่า บริษัทนี้จะไม่รอด ธุรกิจขาดทุนยาวนาน สายการเดินรถยังไม่สามารถทำกำไรได้ ภาระหนี้สินพอกพูน และไม่มีใครเชื่อว่ามันจะอยู่รอดไปได้อีกกี่ปี หลายคนหัวเราะเมื่อได้ยินว่าผมคิดจะซื้อหุ้นตัวนี้ พวกเขาพูดเหมือนเป็นการตัดสินใจที่บ้าบิ่นเกินไป แต่ผมกลับมองออกไปข้างหน้า มองไปที่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น ผมถามตัวเองว่าอีก 10 ปีข้างหน้า เมืองนี้จะเป็นอย่างไร จะมีคนเพิ่มขึ้นแค่ไหน รถติดจะสาหัสกว่านี้หรือไม่ ผู้คนจะเดินทางอย่างไรในวันที่เมืองหนาแน่นกว่าที่เป็นอยู่ ทุกคำตอบพาผมกลับไปหาภาพเดียว ภาพของผู้คนที่หลั่งไหลเข้าสู่รถไฟฟ้าใต้ดินทุกเช้าเย็น เหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเมือง ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่โครงการที่จะตายไปกับการขาดทุนเพียงแค่ไม่กี่ปีแรก มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น และเมื่อถึงเวลามันจะเปลี่ยนเกมทั้งระบบคมนาคมของประเทศ ผมเริ่มสะสมหุ้นทีละน้อย ด้วยเงินที่ไม่มากนักในตอนนั้น แต่ด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ผมไม่ได้ซื้อเพราะราคาถูก ผมซื้อเพราะผมเห็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ผมเชื่อในตรรกะเรียบง่ายว่า รถไฟฟ้าคือสิ่งที่เมืองนี้ต้องการ และเมื่อเมืองต้องการ ธุรกิจย่อมต้องอยู่รอด ถึงแม้ในวันนั้นผลประกอบการจะบอกตรงกันข้าม ผมยังคงมั่นใจอย่างแน่วแน่ การถือหุ้นตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความผันผวนของราคา ความไม่แน่นอนทางนโยบาย การถูกดูแคลนจากเพื่อนนักลงทุน มันทำให้หลายครั้งผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ผมบ้าหรือเปล่า แต่ทุกครั้งที่ผมขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน เห็นผู้คนยืนเบียดเสียดแน่นเต็มขบวน ผมก็ย้ำเตือนตัวเองว่า ความจริงกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ธุรกิจที่คนบอกว่าจะล้มละลายกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนโดยไม่มีทางถอยกลับไปได้อีกแล้ว ปีแล้วปีเล่าผมถือหุ้นเงียบๆ รอวันที่มันจะพิสูจน์ตัวเอง และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่กิจการรถไฟฟ้าใต้ดิน ร่วมกิจการกับบริษัททางด่วนกรุงเทพ ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทันที กระแสเงินสดที่แข็งแรงจากทางด่วน ช่วยให้รถไฟฟ้ากลับมามีเสถียรภาพ ไม่เพียงแต่ไม่ล้มละลาย แต่กลับมีเครดิตใหม่ในตลาดทุน ความเชื่อมั่นกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว และราคาหุ้นที่เคยถูกทอดทิ้ง ก็เริ่มฟื้นตัวอย่างงดงาม และแล้ววันที่ผมรอคอยก็มาถึง หุ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่มีทีท่าจะล้มละลาย ถูกนำไปควบรวมกิจการกับหุ้นทางด่วนกรุงเทพ สิ่งนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล เพราะมันทำให้กิจการที่กำลังจะล้มละลายมีเครดิตขึ้นมาใหม่ และรอดพ้นจากการล้มละลายมาได้ ด้วยการรวมกันนี้ทำให้สามารถออกหุ้นกู้ได้ จึงได้กระแสเงินสดมาลงทุนต่อยอดกิจการ จนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครบลูปในวันนี้ ในขณะที่ทางด่วนกรุงเทพที่เป็นกิจการเงินสดเนี่ยก็สามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างต่อเนื่อง จนทำให้พ้นจากวิกฤตในที่สุด ผมยังจำได้ชัดเจนถึงวันแรกที่เห็นกราฟหุ้นพุ่งขึ้นจากจุดที่เคยต่ำต้อย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าจอ แต่มันคือการยืนยันว่า ความเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ จากหุ้น 0.5 บาทที่ใครๆคิดว่าไม่มีค่า กลายเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนให้ผมอย่างมหาศาล จนผมได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดข้อหนึ่งในการลงทุน ความจริงไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อเสมอไป เงินกำไรที่ได้จากการลงทุนครั้งนั้นทำให้พอร์ตการลงทุนของผมทะลุ1 ล้านแรกได้สำเร็จ แต่นั่นไม่ใช่เพียงตัวเลขในบัญชี แต่คือการปลดล็อกชีวิตในหลายมิติ ผมได้อิสรภาพในการเลือกเส้นทางชีวิต ได้เรียนรู้ที่จะไม่หวั่นไหวต่อเสียงของคนอื่นมากเกินไป และที่สำคัญ ผมได้ตระหนักว่าการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องของการตามกระแส แต่คือการมองให้ลึกกว่าคนส่วนใหญ่ และกล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่ยังไม่มีใครกล้าเชื่อ หุ้นรถไฟฟ้าใต้ดินสำหรับผมไม่ใช่แค่การลงทุน แต่คือบทพิสูจน์ว่าความกล้าในการมองต่าง คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่นักลงทุนคนหนึ่งจะมีได้ โลกการลงทุนเต็มไปด้วยเสียงนับพันที่ตะโกนบอกเราว่า อะไรควรซื้อ อะไรควรขาย แต่เสียงที่สำคัญที่สุดกลับอยู่ข้างในตัวเราเอง มันคือเสียงของเหตุผล เสียงของความเข้าใจในสิ่งที่เราศึกษาจริง ๆ และเสียงนั้นจะชี้ทางให้เราในวันที่ทุกคนเดินไปอีกทิศทางหนึ่ง เมื่อหันกลับมามองวันนี้ ผมยังใช้บทเรียนจากการลงทุนครั้งนั้นเป็นหลักยึดในการตัดสินใจเสมอ ผมไม่กลัวที่จะลงทุนในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อ ตราบใดที่ผมเข้าใจในธุรกิจ และเห็นความต้องการของอนาคตอย่างชัดเจน เพราะผมรู้แล้วว่า บางครั้งความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการเดินตามคนอื่น แต่เกิดจากการกล้าที่จะเดินไปในเส้นทางที่ว่างเปล่า และเชื่อว่าในไม่ช้าผู้คนจะเดินตามมา การลงทุนหุ้นตัวนั้นได้มอบมากกว่ากำไร ได้มอบบทเรียนชีวิต ได้มอบความมั่นใจ ได้มอบอิสรภาพ และได้มอบแรงบันดาลใจให้ผมเชื่อว่า ในทุกความยากลำบาก ยังมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ แค่เราต้องมีสายตาที่มองทะลุไปถึงอนาคต และหัวใจที่กล้าพอที่จะยืนหยัดในวันที่ทุกคนหันหลัง วันนี้เมื่อผมนั่งอยู่ตรงนี้ มองย้อนไปยังจุดเริ่มต้นที่หุ้นราคาเพียง 0.5 บาท ผมรู้สึกขอบคุณตัวเองในวันนั้นที่ไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวและเสียงวิจารณ์หยุดผมไว้ เพราะหากวันนั้นผมเชื่อตามคนอื่น วันนี้ผมคงไม่มีเรื่องเล่าที่จะมอบแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครได้ ไม่มีตัวอย่างจริงที่จะบอกลูกหลานว่า การลงทุนไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของสายตาและความเชื่อมั่น และนี่คือพลังของการลงทุนที่แท้จริง มันไม่เพียงการเปลี่ยนเงินก้อนเล็กให้กลายเป็นเงินก้อนใหญ่เท่านั้น แต่คือการเปลี่ยนมุมมองของเรา เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก และเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองไปตลอดกาล หุ้นรถไฟฟ้าใต้ดินได้กลายเป็นมากกว่าหุ้นในพอร์ต มันคือบทหนึ่งของชีวิตที่ย้ำเตือนว่า ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่ไม่มีใครเชื่อ และเราต้องเดินสวนกระแสกับคนส่วนใหญ่นั่นเองครับ จงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากบทเรียนครั้งนี้ แต่เวลาทำจริงมันไม่ง่ายเลย และถ้าคุณทำมันได้ ความสำเร็จจะอยู่ข้างคุณอย่างไม่ต้องสงสัยอะไรเลย 100 ล้านแรกนายแว่นลงทุน ฟาร์มหุ้นปันผล แท็กอิสรภาพทางการเงิน ฟาร์มหุ้นปันผล
คุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินภายใน 10 ปีไหม หนังสือชุดนี้จะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนพฤติกรรม และเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณตลอดไป พบกับอิสรภาพทางการเงินใน 10 ปี หนังสือ4เล่มที่เขียนโดย นายแว่นลงทุน นักลงทุนหุ้นเต็มเวลาที่คนเล่นหุ้นตัวจริงไว้วางใจ และพิเศษ รับฟรีคอร์สเรียน กุญแจลงทุนหุ้น 10 เด้ง ที่ไม่เคยเปิดสอนที่ไหนมาก่อน ราคานี้ 799 เฉพาะรอบนี้เท่านั้น ถ้าคุณอยากให้เงินทำงานแทนคุณ อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้ คลิกซื้อเลย inbox ไปที่เพจนายแว่นลงทุนตอนนี้